สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง C1 ง่ายๆกันทุกคนนะ หรือว่า ออฟไฟนั่นแหละทุกคน นี่ครับผม
ฮัลโหลฮัลโหลวันนี้ก็
ออฟไฟอยู่ตรงไหนวะ ขอหาไปทุกคน สำหรับออฟไฟเนาะ นี่ไงใส่ไว้ในนี้ เนี่ยนะผมนะ ออฟไฟเนาะ ง่ายๆเนาะ ชิลมากเลยนะผมนะสำหรับวิธีหาออฟไฟนะคะ คือมันง่ายอะ ถ้าจะให้พูดง่ายๆ ที่ถ่ายคลิปผมหาย คือมันง่ายมากเลยเนาะ มาทุกคนขั้นตอนที่หนึ่งก็ ไปขึ้นไปให้บนกันเนาะ โอเคทุกคน คือแบบมันง่ายมากเลยเนาะ ตัวละครที่เราจะต้องใช้ก็มีแค่3ตัว ไม่ต้องใช้บัฟนะผมนะแล้วก็ไม่ต้องใช้สโลว์ตัวละครที่หนึ่ง มิคาเซีย อันนี้เอาไปบูตเงินนะครับผมนะ ตัวละครที่สองครับผมนะอุซุยนะครับผมนะ แล้วอีกตัวละครหนึ่งครับผมนะก็คือเจฟนะครับผม ชิวๆเลยนะผมนะแค่เรามี3ตัวนี้เราก็เอาไฟได้ภายในแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับผม เนาะ
ไว้ขนรักแร้เพื่อสิ่งนี้เบลเพิ่งใช้แว็กขนเป็นครั้งแรกนะทุกคนปกติก็คือใช้ใบมีดโกนนะทุกคนตอนเขา
ขี้เกียจแล้วนั่งม้าไปดีกว่า
ที่จักแร้เราได้เลยจากนั้นนะทุกคนก็ทาแว็กไปได้เลยนะคะทุกคนค่ะแว็กของเขามีความเข้มแล้วก็หอมมากเสร็จแล้วก็แปะผ้าไว้นะคะทุกคนค่ะเสร็จแล้วก็ดึงย้อนขึ้นมาค่ะครั้งแรกก็คือขนออกเยอะมากเดี๋ยวไม่ดูนะคะทุกคนค่ะทั้งสองข้างเลยทุกคนมันเวอร์มากนะไว้ขนรักแร้เพื่อสิ่ง
เอาล่ะทุกคนมาถึงแล้วนะครับผมนะ ปึ๊บ ชิวๆแล้วผม การเล่นโหมดนี้ผมก็จะแบบไม่ค่อยตัดต่อมั้ง คือมันเล่นง่ายทุกคนแค่3ตัวก็ผ่านแล้ว ที่จริงนะก็คือแค่นะฮะ ถ้าเกิดใครมีเมริโอดัส7ดาวก็เอามาแทนมิกาสะเนาะมันจะได้เงินคูณ2เนาะ มันจะได้หนๆหน่อย
ก็ยังมีเลยทุกคน แต่เราก็ไม่เคยท้อ
โอเค กดออกไป2ให้นี่เข้าไปก่อน ผมจะให้นี่เข้าไปก่อนนะทุกคน ผมจะไม่เล่นสองคนเนาะ ผมจะโซโล่นะฮะ ผมไม่อยากเล่นกับคนอื่นอะผมจะลองโซโล่ให้ทุกคนดู คือ รหัสแรกของผมนะฮะทุกคน มันเป็นรหัสที่ชิวๆมากอะ เพราะว่ารหัสนั้นนะคะผมคือผมอะ ไม่ผ่านเลยเว้ย มันก็จะผ่านหลายครั้งแล้วแหละแต่สุดท้ายมันก็ไม่ผ่านนะทุกคน แล้วก็สุดท้ายก็มีคนมาลงกับผมนะฮะ ในตอนนั้นมันไม่มีมันเพิ่งมีโลกสองได้ไม่นานเนาะ แล้วคือตอนนั้นมันเป็นตอนที่มันมากทุกคน เล่นกันแบบโคตรยาวอะ่ะ มีคนมีกิวด้วย แล้วก็ มีคนเอาเลงงูคูหกดาวไปด้วย ตอนนั้นยังไม่มีขั้นสุดขั้น1 ล้านอะ่ะ มันโหดจัดเลยอะ่ะ ตอนนั้นคือ ตัวที่โหดที่สุดตอนนั้นก็คือคิระเนาะ ถ้าเกิดลองจากคิระก็ คือ กิลกาเมสอะ ตอนนั้นคิระคือเป็นตัวละครที่ หายากจัดอะ meta story ในตอนนั้นก็มี คือตอนนั้นยังไม่มีอูริวไง โอเค มาแล้วทุกคน มาวางเป็น speed เลย กด V2 กด V2 โหมด original ก็พอเนาะ วาง speed ไปได้เลย หาบ้านแป๊บ บ้านอยู่ไหนวะ โอเค บ้านอยู่ตรงนี้ รอไปเลยทุกคน คือ ที่จริงโหมดนี้ก็เล่นง่ายนะคุณ สำหรับคนที่แบบ ต้องการที่จะ ถ้าเกิดคุณอะเป็นคน ที่ไม่ค่อยเก่งเนาะ ก็แค่เข้าสิงแบบเนี้ย คุณก็ชนะแล้ว ชิวๆนะ เบลอเบลอเบลอ มันจะมาถึงในเว็บที่4มันก็จะมาถึงตรงนี้เนาะ มาตรงเนี้ย รอไปเลยทุกคน นี่ดีนี่มาแล้วมาแล้วเวนเวน เฮ้ยกดไม่ทันว่ะเฮ้ย ไม่เป็นไรทุกคนในเว็บต่อไปกดอีกหนึ่งขั้นแล้วก็ วางเป็นอุซุย เอาไปหนึ่ง เอาไปหนึ่งขั้นแล้วก็วางเป็นอูซุยเทนเงียนไปเลยนะผม อุ้ย ปุ๊บ โอเคทุกคนพอเราวางเป็นอุซุยปุ๊บนะฮะ ก็อัพ speed ไปเลยเนาะ speed ก็ง่ายๆนะผม รอ อัพเงินให้กับ speed วอล์กเกอร์ไปเลยสำหรับคนที่เล่นในมือถือเหมือนผมแล้วแบบพี่ทำยังไงให้ไม่ lag ผม lag ครับผม เห็นไหมทุกคนผมยัง lag เลย ผมพยายามจะเอา rate เอาไอ้ ข้อไปจาก rate ไฟก็ยังทำเอาไม่ได้เลยทุกคน โคตร lag อะ เอาล่ะทุกคนเนาะ หลังจากนั้นโหนะก็ เตรียมตัวนะผม ในเว็บที่ 7ก็วางเป็นอุซุย เอาวางผิดตัว เอาล่ะทุกคน โอ้ เชียด เห็นไหมทุกคนผมรักขนาดไหน วางเป็นอุซุยเว็บที่8เฉยเลย ไม่เป็นไร รอรอรอ รอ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  อัพ speed ไปเลยทุกคน ทำยังไงก็ได้ให้มันเหลือเงินพอที่จะมาอัพอูซุยได้2ขั้นน่ะ แค่เนี้ย คือจบนะฮะ แล้วก็มาอัพ speed แล้วก็มาที่อุซุยด้านหน้าเนาะ อัพอุซุยด้านหน้าไป3ขั้นนะฮะ แล้วก็ปรับอุซุยตัวนี้ให้เป็น last เลยนะครับผม และเงินในเว็บนี้ก็มาอัพเลยเนาะ อัพอุซุยให้ตีเป็น stringle แต่ถ้าจะเอาดีๆผมแนะนำให้มาตีแบบนี้เนาะ มันจะได้ดีกว่า แล้วก็อัพอุซุยไป ขายตัวนี้แล้วก็มาอัพอุซุย อัพอุซุยตัวนี้ให้ max ไปเลยนะครับผม ถ้าเกิดมันตีเป็น OV ทั้งหมดมันจะดีมากเลย เว็บที่13เหลือเงินก็มาอัพนะ คิดยังไงมันก็ชิวอะเลือดพวกนี้มันน้อยนะฮะ อัพ Speed Wagon เลย อันนี้คือ wave สุดท้ายที่พวกเราจะอัพแล้วเนาะ มาวางเป็นอูซุยไว้ทั้งหมด 4 ตัวแบบนี้นะฮะ อัพอูซุย อย่างละ2ขั้นนะฮะ พอ wave ที่15มาปุ๊บ อัพอูซุยตัวนี้ให้ตันก่อน แล้วก็อัพอูซุยอย่างละ2ขั้นไปก่อน ปุ๊บ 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 ตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดก็อัพให้ มัน max ไปเลยนะฮะ อัพ ให้มัน max ไปเลยนะหมดนะ ขายตัวนี้ทิ้ง ชิวๆแล้วนะฮะ ถ้าเป็นไปได้ก็ขายตัวนี้ทิ้งแล้วก็ มาอัพอุซุยตัวนี้ให้ max เลย ถ้า Speed Wagon ขายได้ผมก็จะขาย Speed Wagon เลยนะ เรื่องก็ชิวอ่ะทุกคน เนี่ยดูตัวที่อยู่ใกล้ มัน damage แรงแล้วทุกคนโดยไม่ต้องใช้ buff เนี่ยก็ ผ่านได้ชิวๆแล้ว เห็นไหมทุกคนบอสมาแล้วบอสเลือดเท่าไหร่2 ล้าน โอ้ทุกคนเลือดบอส2 ล้าน แต่อุซุย damage เท่าไหร่ ตีติดพิษ damage 200,000 ชิวทุกคน ขายตัวนี้ทิ้งไปเลยดีกว่า เดี๋ยวมันจะเป็นการลำบากให้กับพวก วางอีกครั้งนึง แต่ พยายามให้ไออุซุยตัวนี้ดี แค่นี้ ผ่านทุกคน เห็นไหม ผ่าน ชิวๆทุกคน เราก็จะได้ออฟมาเนาะ เป็นไงกันบ้างครับผมนะสำหรับวันนี้ ใครชอบกดไลค์ใครชอบมากๆกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยใครอยากมาเล่นกับผม ก็ตามหาผมได้นะครับพี่ <laughs> บ๊ายบาย